สวัสดีครับเป้วันนี้ซื้อกระบะอีกสองคันครับเป็น Navara นะครับตัวใหม่เลยมีแคปกับสี่ประตูนะครับเกียร์ออโต้ทั้งคู่ปีเบ็ดปีใหม่นะครับโฉมหน้าใหม่เลยนะครับสี่ประตูก็มีนะครับ แล้วก็แคปก็มีนะครับ ราคานะครับถ้าแคปนะผมบอกราคาก่อนเลยนะครับ ไม่หลักหมื่นปีใหม่ปีเบ็ดโฉมหน้าแบบนี้นะครับไฟหน้า Quad Eye นะครับตัวใหม่หน้าใหม่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเรียกว่าเป็นเทอร์โบคู่เลยนะครับ ราคาขายนะครับถ้าคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเบาๆ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับหรือจะเอาสี่ประตูนะครับผ่อน แปดพัน กว่านะครับผ่อน แปดพัน กว่าได้เกียร์ออโต้ทั้งคู่เลยบอกเลยว่าสอง สองคันนี้ราคาถูกมากนะครับราคาถูกราคาดีสภาพโคตรสวยมีแค่สองคันนะครับสนใจจองรีบทักมาโทรมา add ไลน์มาเลยครับเพราะบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนสภาพนี้นะครับครั้งก่อนมาก็ไปเลยมาปุ๊บไปปั๊บลูกค้ามาจองเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับตั้งแต่คันแรกก่อนนะครับเอาคันนู้นดีกว่าเอาราคาถูกก่อนนะครับเพราะเป็นแคป แคปเกียร์ออโต้ปีเบ็ดนะครับโฉมปีเดียวกันนะครับปีเดียวกันหน้าเดียวกันเลยนะครับ รถเนี่ยบอกเลยว่ามีการนะครับตรวจสอบให้แล้วสองร้อยกว่ารายการรถเดิมๆเลยนะครับนี่ตัวใหม่น่าใช้มากสีบอลเงินนะสีบอลเงินไม่ใช่สีขาวนะครับ รถยังมีเก็บสีกับงานให้นะครับเนี่ยอันนี้นิดเดียวเดี๋ยวเก็บให้นะครับอันนี้น่าจะขูดกำแพงหน่อยๆนิดนึงเนี่ยแค่นี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับเดี๋ยวเก็บสีล้างสปาขัดสีตรวจสภาพรถให้ครบเลย นะครับ หน้าใหม่ตัวใหม่เครื่องเป็นตัว สองจุดสาม แล้วนะครับเครื่อง สองจุดสาม นะครับ สองจุดสาม นะครับเป็นเทอร์โบคู่นะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าโอ้โคตรสวยและแรงมากนะครับน่าใช้กว่าเดิมพวงมาลัยนะขับง่ายเบากว่าเดิมด้วยนะครับช่วงล่างดีเหยียบสนุกนะครับเหยียบติดเท้าเลยมันเป็นคู่แข่งของหลายๆรุ่นเลยนะครับผมบอกเลยว่าเหยียบปุ๊บติดเท้าปั๊บเลยฟูดฟูดฟูดเลยนะครับน่าใช้มากอ่ะมาดูกันนะครับสภาพรถคันนี้นะครับปีเบ็ดนะ ไฟหน้าสวยๆใสๆไฟหน้า quad eye ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ บอกเลยว่าโคตรหล่อนะครับทะเบียนห้าสี่แปดเจ็ดครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่านะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่านะครับจองรีบทักหาสุหาเป้นะครับแล้วบอกคุณเป้ผมจองคันนี้นะครับแล้วก็ใช้อาชีพอะไรออกจะทำไร่ทำสวนทำนาปลูกทุเรียนลำไยหรือพนักงานบริษัทข้าราชการโรงงานออกได้หมดนะครับทุกอาชีพนะครับไปรับรองทุกอาชีพออกได้หมดครับจะค้าขายตลาดนัดอะไรเงี้ยมีพงมีแผงมีร้านชงร้านชำออกได้หมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเป้จัดการให้ดันเคสให้ได้เลยครับหรือมีบัตรเครดิตอยู่วงเงินเป็นแสนอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วต้องการจะออกก็ได้ครับอนุมัติด่วนได้เลยภายในสามสิบนาทีทุกจังหวัดเช่นกันครับติดต่อมาเลยครับเบอร์ด้านล่างขวามือนี้นะครับมาดูกันต่อครับ ฝากระโปรงนะครับนี่เป็นร่องแบบนี้คือร่อง V ปกติเลยนะครับสภาพสวยๆภาษีพรบมีครบนะครับ กระจกนะผมบอกแล้วมีกล้องสามร้อยหกสิบให้ด้วยนะครับนี่กล้องสามร้อยหกสิบมีให้ด้วยครับ แม็กสวยๆแม็กอลลอยแท้ลายใหม่สภาพงามยางใหม่กิฟนะครับ ยางใหม่กิฟซุ้มล้อสภาพเดิมนะครับยาง Bridgestone นะครับระบบเบรก เอ บี เอส ยางปียี่สิบสามเป้เปลี่ยนให้แล้วนะครับยางปียี่สิบสามนะ ยางปีสามเลยนะครับโคตรสวยสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยครับ กล้องสามร้อยหกสิบกระจกหน้าเดิมแท้จากศูนย์ครับ ด้านในเป็นยังไงมาดูนะครับหูจับโครเมียมเนาะด้านในครับเบาะนะเป็นเบาะหนังแบบใหม่แล้วนะครับนี่เบาะหนังลายลูกระนาด <laughs> เรียกว่าลายลูกระนาดแล้วกันนะครับนั่งนุ่มสบายนะครับและมันเป็นเกียร์ออโต้นะครับประวัติศูนย์แท้นะครับ ประวัติศูนย์แท้นะครับ ไมล์ก็น้อยไมล์แค่เก้าหมื่น เก้าหมื่นครับไมล์เก้าหมื่นเท่านั้นกล้องหน้ามีพร้อมนะครับกระจกมองหลังแบบปรับแสงออโต้ด้วยโคตรคุ้มนะครับแอร์แบ็กซ้ายขวา นี่สำเนาเล่มก็มีรถมือเดียวนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้นะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้ภาษีปีละพันกว่าบาทนะครับเนี่ยเล่มมีพร้อมโอนนะครับ มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับ รถมีเล่มครับไม่ต้องห่วงนะครับ รถเป้มีเล่มทุกคันอยู่แล้วนะครับ เปิดดูแคปนะครับด้านในนี่งามๆเลย นะครับสภาพเดิมสวยๆแบบนี้นะครับ หัวนงหัวน็อตต่างๆดูเลยครับนี่ไมกริป ไมกริปนะครับ จะซื้อเงินสดเงินผ่อนก็บอกกันได้ครับแต่ว่ามาไวไปไวนะครับเพราะลูกค้าดูเป็นหมื่นคนนะครับพอเป้ลงนะทั้งคลิป short คลิปยาวนะครับแล้วก็ลงใน TikTok YouTube Facebook ทุกอย่างเลยนะครับดูเป็นดูเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับดังนั้นครับลูกค้าไม่ดูคนเดียวนะครับคนอื่นก็เห็นคนอื่นก็ดูคนอื่นก็อยากได้นะครับเขาก็จะโทรมาเหมือนกันนะครับแต่เป้จะยึดจากใครโอนจองก่อนนะครับคนนั้นได้สิทธิ์แรกเลยนะครับ แคลิเบอร์สวยๆนะครับ ไฟท้ายนะครับตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี มีกล้องนะครับเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับ เซ็นเซอร์สี่จุดมีกล้องหลังครบนะแคลิบอยติดมาพร้อมครับ นะครับแคลิบอยติดมาพร้อมนะครับแต่บางคนบอกว่าไม่อยากได้ทำไงครับผมออกให้ก็ได้เอาออกให้ก็ได้นะ เนี่ยยังไม่ล้างเห็นไหมเนี่ยยังไม่ล้างนะครับสภาพเดิมไหมเดิมนะครับ ตะเข็บท้ายก็เดิมเช่นกันนะครับนี่เดิมเดิมอ่าเดิมนะ ตะเข็บเป็นนักเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ ฝาทงฝาท้ายดูเลยนี่ครับนี่หัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับซีลเดิมแท้นะครับเนี่ย สภาพสวยนะครับ เซ็นเซอร์สี่จุดนะมี parking sensor ให้ด้วยนะครับโคตรดีนะตัว E นะครับ ช่วงล่างลูกหมากทุกอย่างเดิมนะครับ แหนบสี่แผ่นอ่าแหนบสี่นะครับอยู่ใต้เพลา ก็บอกเลยกระบะนะครับของนาวาร่าขึ้นชื่อเรื่องการบรรทุกนะครับแรงม้าเยอะออปชั่นเยอะและคุ้มนะครับ อ่ะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ มาดูกันต่อสำหรับตัวสี่ประตูบ้างนะครับสี่ประตูนะครับก็เช่นกันสเปคเหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นสี่ประตูเฉยๆนะครับแต่ให้ดูสภาพรถว่าที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็นยังไงนะครับ ให้ดูสภาพรถนะครับเพราะบอกเลยว่ารถมือสองแต่ละคันสภาพไม่เหมือนกันนะครับ คันนี้ขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่หน้าใหม่แล้วนะครับตัวใหม่หน้าใหม่แล้วนะครับก็มีโปรให้ครับโปรฟรีดาวน์นะครับไม่มีให้เลยนะครับแถมในเรื่องของซ่อมศูนย์ให้ด้วยฟรีหนึ่งปีนะครับ สีสันรอบคันเห็นไหมสภาพสวยเดิมนะครับคันนี้แม็กแท้ครับแม็กแท้ยาง Bridgestone ยางปียี่สิบสี่นะ ยางปียี่สิบสี่เลยซุ้มล้อป่องล้อก็สวยงามนะครับ สภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆเลย กล้องสามร้อยหกสิบมีให้นะครับ ด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็นตัว E ไหมดูก่อนนะครับ ตัว E เหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ก็สี่จุดเหมือนกันนะเหมือนกันเด้เลยนะครับแต่ว่าต่างกันแค่ cab กับสี่ประตูนะครับ ถ้า cab สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้ครับไม่เก้าหมื่นถ้าสี่ประตูนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ กล้องก็มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ ตะเข็บเดิม body เดิมนะครับแค่ยังไม่ล้างนะแค่ยังไม่ล้างเฉยๆนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ ชอบก็จัดเลยนะครับ อ่าอ๋อมีเหมือนจะมีสปริงมาด้วยนะ แต่ฝาท้ายเบานะเบานะครับฝาท้ายเบากว่าของรุ่นก่อนนะครับถ้ารุ่นก่อนนี่หนักกว่านี้นะครับนี่เบานะดีมากนะครับ ช่วงล่างเดิมครับนี่สภาพเดิมไม่แต่งไม่แล้วสวยงามนะครับสภาพสวยเลยนะครับ คันนี้ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ผ่อน แปดพัน กว่านะครับเบาะได้เบาะหนังเหมือนกันครับมีแอร์หลังอยู่แล้วนะนาวาร่านะครับแอร์หลังสองจุด นะ เบาะหนังครับสภาพเดิมๆเบาะยกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ตัวถัง body ก็เดิมนะครับประแจแม่แรงอยู่ครบสีเดิมโรงงานอ่าสวยงาม นะครับ หัวนงหัวน็อตสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับนี่สีเรียกเท่ากันทั้งหมดนะครับ สภาพเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับแผ่นเพจอยู่ครบครบนะครับนี่ แผ่นเพจอยู่ครบครบนะครับอ่าหัวนงหัวน็อตสภาพเดิมนะครับไมล์แปดหมื่นนะไมล์แปดหมื่นสองพันนะครับ push start ครบมี cruise control พร้อมนะครับพวงมาลัยเป็นบุนุ่มอย่างดีนะครับเป็นบุนุ่มอย่างดีนะครับ และดูนะ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมรอย mark ยังอยู่ครบเลยจากป้ายแดงอ่ะนี่จากลายผลิตเลยนะไม่เคยแกะไม่เคยขายบ่งบอกว่ารถคันนี้รถเดิมนะครับมาสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทดูซิเป็นยังไง option มีอะไรบ้างนะครับ มาเหยียบเบรกกด push start เลยนะครับ อ่าอุ้ยนิ่มมากนะครับ นิ่มมากนะครับ สตาร์ทแล้วนิ่มมากเลยนะครับไมล์แค่แปดหมื่นนะครับ เซ็นเซอร์น่าจะอันนี้นะ อ่าเรียกว่าอะไร ฝุ่นบังนะครับฝุ่นบังนะครับ นี่ตั้งค่าได้หมดเลยนะการบำรุงรักษาห้องเครื่องเปลี่ยนของเหลวไส้กรองตั้งได้หมดเลยดีมากนะครับ สภาพสวยนะ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับพวกจอบ้างจอเจ็ดนิ้วนะครับ กล้องหลังมีครบนะครับ กล้องหลังมีครบนะครับ อ่ากล้องหลังมีครบเลยนะครับ กล้องสามร้อยหกสิบเห็นไหมเนี่ยบอกองศาการเลี้ยวทุกอย่างครบเครื่องเลยนะครับ คุ้มมากนะคุ้มมากๆครับคันนี้แอร์เป็นออโต้ด้วยนะครับ Parking Sensor ก็มีให้อยู่นี่ครับเกียร์ออโต้นะครับคุ้มมากคันนี้ กุญแจนะครับนี่อยู่ครบเลยสวยครับสวยมาก อ่ะมาดูกันต่อห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ สภาพด้านหน้านะครับ แล้วข้อดีอย่างที่เพิ่มขึ้นมาคือมี traction control นะครับ ระบบช่วยการล้อฟรีนะครับล้อลื่นเท่าไหร่ก็มีครบเช่นกันนะครับโคตรสวยนะแจ่มมากนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป้อยากได้เลยนะครับ ถ้าผ่อนถ้าผ่อนแบบว่า Navara หมดแล้วนะครับ อีกคันหนึ่งก็น่าน่าซื้อนะครับ ดูดิเห็นไหมไฟ daytime นะครับหล่อๆแบบนี้เหลี่ยมๆสวยๆนะครับ มาดูห้องเครื่องต่อนะครับ มาครับที่ห้องเครื่องเปิดมานะครับ ตัวนี้นะครับสภาพสวยเครื่องเดิมนะ ของเป้เน้นว่ารถเดิมไม่แต่งนะ ต้องไม่แต่งต้องเดิมแบบนี้นะครับ เป้ซื้อนะ เครื่อง สองจุดสาม ตัว E นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อนะครับ แก้มเดิมซีลเดิมนะครับนี่ซิลิโคนเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เนี่ยเดิมๆเลยนะ สภาพเดิมสวยมนงมน้ำเดิมนะครับคันหน้าครับไฟหน้าของแท้สเตนเล่นะครับคันหน้าลูกเฟรมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ แก้มเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะครับน็อตไม่ขยับซีลเดิมแท้รถไม่มีชนนะครับเป็นอาร์คสปอตเดิม เครื่องเดิมนะครับ เนี่ยหัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่เนาะนะครับ สภาพที่สวยนะใครที่สนใจนะครับทักหาตัวหาได้เลยคันนงคันหน้าคันนงคันหน้าทุกอย่างเดิมหมดนะครับ รถเกรด เอ ห้าดาวนะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ รถปียี่สิบเอ็ดด้วยดอกเบี้ยถูกนะครับ รถสวยไมล์น้อย ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ที่ได้เรื่องของสมรรถนะแรงม้าเยอะ ออปชั่นเยอะคุ้มนะครับ ก็ถ้าหารถที่แบบขับสนุกขับมัน ออปชั่นเยอะ ผมบอกเลยยังไงก็ต้อง Navara นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูต่อในส่วนของตัวแคปบ้างนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน มาคราวนี้มาดูกันของกระบะแคปบ้างนะครับ ไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพันโลนะครับ ไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพันนะ สภาพสวยเดิมจอทัชสกรีนนะครับ กล้องสามร้อยหกสิบมีให้ครบนะครับ เนี่ยมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยดูดิครับ โคตรแจ่มนะครับ โคตรชอบเลยนะ กล้องหลังมีครับ กล้องถอย เป็นไงครับ มีเสียงเซ็นเซอร์บอกด้วยนะ เป็นไง โคตรคุ้มกับราคาเลยนะครับ สวยมาก อ่ะเข้าอีกที เข้าอีกที ดูดิ ดูนี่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 อ่า เป็นไง บอกระยงระยะ บอกสีด้วยนะ สีเขียวปลอดภัย สีส้มนี่คืออันตรายแล้ว เนี่ย บอกครบเลยนะครับเอาไปดูห้องเครื่องบ้างเป็นยังไง ไปดู มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องครับของตัวแคปนะ ถ้าแคป สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ จะซื้อเงินสดเงินผ่อนได้หมดเลย เป้มีเล่มพร้อมโอนนะครับ มีเล่มหมดเลยนะครับ รถมีเล่มทุกคันนะ ผมบอกเลยไม่ต้องห่วงครับ รถของเรานะครับ มีเป็นร้อยเป็นพันคันนะครับ กับเงินแค่คันรถคันเดียวนะครับ ไม่ต้องห่วงเราไม่มีไม่มีโกงใครแน่นอนนะครับ โอนจอง สองพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนะครับ ผมบอกเลยว่าเราขายรถนะครับ คุณภาพทุกคันนะครับ เนี่ยเครื่องเดิมๆสภาพสวยนะครับ แค่ยังไม่ล้างนะครับ เทอร์โบคู่นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เห็นไหมครับ เครื่องนิ่งปกติตัว สองจุดสาม ตัว E นะครับ สภาพสวยๆใหม่ๆเดี๋ยวล้างสปากระสีให้แน่นอนไม่ต้องห่วงเก็บงานทั้งหมดนะครับ คานงคานหน้าแก้มทุกอย่างเดิมนะครับนี่เดิมๆหัวนงหัวน็อตเดิมเห็นไหมครับเดิมๆเลยเนี่ยเดิม สวยงามนะครับสภาพเดิมแบบนี้ใครสนใจรีบทักหาโทรหาได้เลยครับ คันนี้ก็ว่างอยู่นะครับ นี่สติกเกอร์มกอยู่ครบนะครับ โอ้เดิมหมดเลยโคตรสวยนะครับ ตัวใหม่หน้าใหม่น่าใช้แรงม้าเยอะนะครับผมบอกเลยว่า ตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเลยนะครับก็เป็นรถที่บอกเลยว่าคุ้มมากน่าใช้มากครับ อ่าสรุปครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับแคปก็มีสี่ประตูก็มีครับรีบจับรีบจองก่อนที่มันจะโดนติดจองนะครับรถของเป้นะครับบอกเลยลูกค้าดูนะครับหลายช่องทางนะครับเป็นแสนคนนะรถมีแค่สองคันรีบทักหาโทรหาครับเป้วิศวะฝ่ายขายครับติดต่อที่เบอร์เป้ได้เลยครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับหรือ add LINE ไอ ดี มาก็ได้ครับบอกเลยว่าพร้อมรับสายพร้อมให้ข้อมูลยี่สิบสี่ชั่วโมงครับติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับวันนี้จัดให้แล้วนะครับรถกระบะสวยแบบนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ